ผู้จัดพี่นกฉัตรชัยเปิดเรื่องพาเข้าโหมดเดือดทันที กับการเจอกันครั้งแรกของคู่พระนางร้อยตำรวจเอกรณจักรจุฑาเทพ เทศไมรอน และหนูพุก อุ้มอิษยา เมื่อหนูพุกเดินทางไปเยี่ยมพ่อจังหวะผ่านป่าป้ากับแก๊งตำรวจยกทัพบุกจับโจรขนยาเสพติด หนุ่มเทศหัวหน้าทีมเปิดตัวอย่างเท่ จับปืนพาอุ้มหลบระเบิด อุ้มสู้ตายมีทั้งเอฟเฟกต์ปึงปังทั้งน้องแมลงบินว่อนกวนใจกลางป่าเขาใหญ่ เป็นฉากเปิดเรื่องที่เทศอ้อนว่าพลาดไม่ได้จริงๆในใจพิสุทธิ์ค่ะ
วันนี้เรามาถ่ายฉากแรกในเรื่องใจพิสุทธิ์และเป็นฉากแรกที่ตัวรณจักรแล้วก็ใจพิสุทธิ์ได้เจอกันค่ะ
เป็นคนที่ดวงดีจังหวะดีโชคดีมากก็คือมาถึงปุ๊บไม่ทันรถเราก็เลยต้องติดรถชาวบ้านไปรถชาวบ้านน้ำมันหมด
จนทำให้ได้มาเจอกับรณจักรในที่สุดค่ะ
ทุกอย่างต้องเป๊ะครับผมสำหรับพี่นกนะครับกับการยิงปืนฉากบู๊ครับผม
แล้วก็จะมีแบบมาลงมาแรงให้ได้ตื่นเต้นกันอยู่ทั้งวันเจอแมงมุมตกใส่หลัง
เห็นตุ๊กแกในห้องน้ำครับ ผมก็ <laughs> โอ้โหเสียฟอร์มเลยฮะ
ก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะว่าเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงต่อไปไอ้ความสัมพันธ์ของรักบ้างเกลียดบ้างไม่เกลียดบ้าง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันจะพัฒนาไปในทางไหนค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับฉากนี้และใจพิสุทธิ์ค่ะ